บ้านสวยๆทำเลสายไหมมาอีกแล้วจ้า วันนี้มาที่หมู่บ้านศรีวิมลวิลล์ค่ะ ซอยสายไหม เจ็ดสิบสี่ เป็นบ้านทำเลต้นซอยนะคะ ห่างจากปากซอยเพียง สองร้อย เมตรเท่านั้นเอง และภายในโครงการเรายังมีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ตัวบ้านอยู่ถนนเมนหลักค่ะ ถนนค่อนข้างกว้างด้วยนะคะ เราตกแต่งให้ใหม่สวยพร้อมอยู่ จอดรถในบ้านได้หนึ่งคัน หลังนี้เนื้อที่ สิบหก ตารางวาค่ะ เป็นรูปแบบ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เดี๋ยวเราจะมีโซฟานะคะ ชั้นวางทีวีนะคะ โต๊ะทานอาหารไว้พร้อมเลย ส่วนห้องนอนใหญ่เราก็จะมีเตียงนะคะ มีที่นอน มีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะเครื่องแป้งไว้ให้พร้อมด้วยนะคะ หลังนี้ค่อนข้างพร้อมอยู่เลยค่ะ เรทการผ่อนคร่าวๆก็ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ผ่อนสบายๆกันไปเลย ทำเลราคาแบบนี้นะคะ ใกล้ๆกับเราเช่าบ้านอยู่เลย เราตกแต่งให้ใหม่สวยพร้อมอยู่เลยนะคะ ห้องน้ำสุขภัณฑ์อุปกรณ์นะคะ เราก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดค่ะ ฝนดูแลด้านสินเชื่อให้ด้วยนะคะ หลังนี้เรายังฟรีดาวน์ ฟรีโอน แล้วก็ฟรีจดจำนองค่ะ ห้องนอนใหญ่เราก็มีเตียง มีตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งไว้ให้พร้อมเลยนะคะ อีกครั้งค่ะ ทำเลของหลังนี้นะคะ ถ้าเราออกซ้ายเราก็สามารถไปตลาดยิ่งเจริญ ไปรถไฟฟ้าสายสีเขียวได้ แต่ถ้าออกขวานะคะ ก็จะเป็นสารสาสน์วิเทศสายไหมค่ะ แยกลำลูกกา แล้วก็ตลาดวงศกร ทำเลค่อนข้างดีค่ะ มีรถเมล์นะคะ สาย หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า วิ่งผ่านหน้าโครงการเราด้วย หลังบ้านเราไม่ติดใคร แถมถนนบ้านก็กว้างนะคะ หากใครกำลังมองหาบ้านทำเลดีๆแบบนี้นะคะ ฝนฝากหมู่บ้านศรีวิมลวิลล์ค่ะ บ้านสวยสายไหม เจ็ดสิบสี่ ตกแต่งพร้อมอยู่ สามารถนัดชมบ้านได้ทุกวันนะคะ ฝนดูแลจนจบถึงวันโอน และดูแลด้านสินเชื่อให้ฟรีจ้า